สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่สี่ การเคลื่อนย้ายของหลัวเฟิง หลัวเฟิงเดินเข้าไปภายในห้องเขาไปถึงขอบทางเดินก็ปรากฏขึ้น ดวงดาวที่ผนึกไม่มีที่สิ้นสุดลอยอยู่ข้างหน้า ดาวข้ามาแล้วครับ หลัวเฟิงยิ้ม ทันใดนั้นหอคอยก็เริ่มหมุนอยู่ภายในจากปีที่สิ้นเปลืองพลังงานอย่างไม่รู้จบ พลังงานส่วนหนึ่งเริ่มพุ่งออกมาจากภายในหอคอย รวมตัวกันอย่างรวดเร็วต่อหน้าหลัวเฟิง ดวงดาวที่ถูกผนึกมากกว่าหนึ่งหมื่นดวงโคจรรอบๆพวกเขาทั้งหมดดูเหมือนจะไม่มีกฎแหล่งกำเนิดแสงสีทอง ดาวดวงอื่นๆที่ถูกผนึกไม่สามารถยึดไปได้ดังนั้นดาว หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบห้า ดวงเหล่านี้จึงไม่มีไร้ประโยชน์ในขณะนี้ หลัวเฟิงพยักหน้า เขาจุดชนวนดวงดาวผ่านหอคอยดวงดาว พวกมันเริ่มบินไปหาเขาและจำได้ว่าเขาเป็นเจ้านายของพวกมันทีละดวง ครูเคยบอกว่าฉันสามารถกระตุ้นพวกมันหรือควบคุมมันได้พร้อมกันเพียงสิบดวง ถ้าอย่างนั้นฉันจะเอาไปร้อยดวงและเมื่อต้องการมากกว่านี้ฉันจะกลับมาอีกครั้ง หลัวเฟิงยืนอยู่ในอวกาศข้างหน้าเขามีดวงดาวร้อยดวงที่ผนึกไว้ซึ่งดูเหมือนไข่มุกแก้วกำลังหมุนอยู่ ด้วยการพลิกมือของเขาแผนที่ดาวก็ปรากฏขึ้น ไข่มุกนับร้อยทั้งหมดตกลงในแผนที่ ทันทีที่เครื่องหมายดาวเริ่มปรากฏขึ้นทั่วทั้งแผนที่ เมื่อพวกเขาเริ่มสร้างการเชื่อมต่อพิเศษ แผนที่ดาวถือกำเนิดขึ้นกรงเล็บฉีกท้องฟ้า ด้วยความคิดเขามองลงไปที่แผนที่ดาวและมีการแกะสลักกฎหมายที่ซับซ้อนปรากฏขึ้น มันเป็นการแกะสลักกฎที่สมบูรณ์ของกรงเล็บฉีกท้องฟ้าของเขา หกดวงดาวในร้อยดวงเปล่งประกายด้วยแสงสีทองคำ ดูเหมือนนะว่ากรงเล็บฉีกท้องฟ้าสามารถเรียกดาวได้ถึงหกดวง หลัวเฟิงพยักหน้า การใช้แผนที่ดาวเป็นแบบนี้เองโดยการควบคุมดาวปิดผนึกจำนวนมาก เราสามารถประทับเทคนิคภายในได้ และวางเทคนิคอื่นๆได้อย่างง่ายดายหากจำเป็นระดับของเทคนิคจะสามารถกำหนดจำนวนดาวที่ต้องการได้ ลุกขึ้น หลัวเฟิงคำราม ไข่มุกหกเม็ดค่อยๆผุดขึ้นจากแผนที่ดาวพวกมันมีสีดำสนิทและเปล่งประกายด้วยกฎ ไป หลัวเฟิงจ้องมองเข้าไปในพื้นที่ข้างหน้า หัวดาวสีดำทั้งหกดวงพุ่งไปข้างหน้าทันทีโดยเชื่อมโยงกับกฎจักรวาล ได้สีทองจำนวนนับไม่ถ้วนปะปนกัน และเกือบจะในชั่วพริบตาพวกมันก็กลายเป็นกรงเล็บเฉพาะส่วนแขนขาและกรงเล็บ มันมาพร้อมกับพลังอันน่าสะพรึงกลัวขณะที่มันฟันผ่านช่องว่างข้างหน้า หลัวเฟิงเต็มไปด้วยความสุขในขณะที่เขามองดู หลังจากนั้นดาวทั้งหกก็กลับเข้าไปในแผนที่ดาว ห้าห้าแผนที่ดาวนี้เป็นสมบัติของนักอ่านวิญญาณอย่างแน่นอน เขารู้สึกตื่นเต้นอย่างไม่น่าเชื่อ อาวุธที่ผู้อ่านวิญญาณต้องการมักจะเป็นเทคนิคที่ทรงพลังซึ่งถูกจัดวางไว้ในวัสดุราคาแพงอย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้นในระหว่างการต่อสู้พวกเขาสามารถพึ่งพาการกระตุ้นการแกะสลักกฎ เพื่อปลดปล่อยความแข็งแกร่งสูงสุด นานเช่นอามาเมนมีเทคนิคทั้งเก้าที่ประทับอยู่ภายในก่อนที่จะรวมใบมีดเข้าด้วยกัน ดังนั้นการใช้อาวุธเพื่อปลดปล่อยพลัง พวกมันทุกดวงเป็นสมบัติที่แท้จริงซึ่งมีพลังมหาศาล นี่คือขุมทรัพย์ที่อัศวินยังตามหาอยู่ หลัวเฟิงยิ้ม แผนที่ดาว แผนที่ดาวนี้จะสามารถใช้เทคนิคใดก็ได้ที่ฉันคิดขึ้น มันจะรองรับเส้นทางของฉัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแผนที่ดาวนี้ จะเรียกว่าแผนภาพดาว หลัวเฟิงชอบแผนที่ดาวนี้มากดังนั้นเขาจึงสามารถใช้เสรีภาพในการตั้งชื่อได้ตามใจตัวเอง หลัวเฟิงพลิกมือของเขาและมีหยดน้ำลอยขึ้นและบินไปที่หน้าผากของเขาและหลอมรวมเบาๆเมื่อสัมผัสเมื่อมันเชื่อมต่อกับแกนหลักของเขา มันเหมือนกับน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำที่แห้งแล้งและถูกดูดซับอย่างรวดเร็ว วิญญาณที่ซึมซับเข้าเป็นเหมือนทารกที่กำลังเติบโตเป็นยักษ์ ให้ความแข็งแกร่งไม่รู้จบ ด้วยจิตตานุภาพและจิตสำนึกในปัจจุบันของฉัน ฉันสามารถกระตุ้นมันได้อย่างสมบูรณ์ มีความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณ หนึ่งพัน เท่าในขณะที่วิญญาณทั่วไปมี หนึ่งหมื่น เท่า เขาอุทาน อาจารย์ได้สร้างเกราะฟอส แม้ว่าพวกเขาจะกำหนดเป้าหมายแง่มุมที่แตกต่างกัน แต่ความต้องการและความแข็งแกร่งนั้นค่อนข้างคล้ายกัน เนื่องจากอย่างหนึ่งมีไว้สำหรับร่างกาย ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งมีไว้สำหรับจิตวิญญาณ พลังงานวิญญาณปัจจุบันของหลัวเฟิงนั้นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ โดยมีพลังงานวิญญาณของลอร์ดเซกเตอร์หรือผู้ครองดินแดนหนึ่งหมื่นเท่ากับวิญญาณทั่วไปนี่คล้ายกับจักรพรรดิระดับต้น และด้วยการควบคุมจิตตานุภาพและจิตสำนึกของเขา เขาสามารถปลดปล่อยพลังที่คล้ายกับจักรพรรดิจุดสุดยอดหรือระดับเก้าได้เลย วิงอ เงาหอคอยที่พร่ามัวเริ่มกลืนกินเทพสัตว์ร้ายตัวน้อยที่ก่อตัวขึ้นจากแกนหลักของเขา ภาพเงานี้ ก่อตัวขึ้นจากไข่มุกทาวเวอร์ค่อยๆดูดซับและหายไป รากฐานของจิตวิญญาณของฉันถูกกำหนดแล้ว และด้วยความมุ่งมั่นของฉันพลังจะไร้ขีดจำกัดในแง่ขององค์การป้องกันด้วยความช่วยเหลือจาก สอตานทาวเวอร์ ใครจะจัดการกับฉันได้บ้าง หลัวเฟิงมีความมั่นใจอย่างมาก เขากางปีกสีเงินของเขาภายในห้อง ด้วยปีกของฉีวูที่ด้านหลังของเขาและหอคอยไข่มุกภายใน พร้อมกับชุดเกราะนายพลและวิญญาณทั่วไป และเขาก็ยังมีแผนที่ดาวอีกด้วย ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้จักรพรรดิหมดหวังที่จะเล่นงานเขาได้ กับสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ ใครจะกล้าทำร้ายเขา มรดกชีวิตหรือความตาย หกพัน ปี กว่า ห้าพัน ปีขอองค์การศึกษาเส้นทางเทพอสูรช่วยให้กฎอวกาศของฉัน ได้มาถึงระดับที่ สิบเก้า ของเส้นทางเทพอสูรแล้ว ห้าพัน ปีแล้วเขาได้ไปถึงระดับที่ ยี่สิบ แล้วความเร็วในการพัฒนาของเขานั้นรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ผ่านระดับ ยี่สิบ ของสะพานสวรรค์น่ากลัวแน่นอนสิ่งสำคัญคือเขามีรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายเพื่อลอกเลียนแบบและบวกกับความมุ่งมั่นและจิตสำนึกของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทำให้เขาสามารถไปถึงระดับที่สูงขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ฉันเพิ่งทำรูปที่หกของกฎอวกาศเสร็จร่างกายของโมชาใช้คริสตัลแห่งชีวิตและการเชื่อมต่อพิเศษกับจักรวาลตอนนี้ก็สามารถใช้ teleport ได้แล้ว teleport ตอนนี้ฉันทำเองได้แล้วเขามีความสุขอย่างมากแม้ว่าฉันจะมีแอร์ออนโรเป็นทาสก็จริงแต่ในช่วงเวลาวิกฤตขององค์การต่อสู้ศัตรูจะจัดการให้เราแยกจากกันแอโร่จะไม่สามารถอยู่ไกลไร้เคียงฉันได้เสมอไป ถ้าฉันจำเป็นต้องหนีการสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้ทันที เขาคิดไว้แล้วว่าถ้าร่างมนุษย์ของเขาต่อสู้อยู่เขาสามารถปล่อยให้ร่างของโมชาปลอมตัวเป็นชิ้นส่วนโลหะและแอบซ่อนแว้ ร่างของโมชาสามารถใช้การเคลื่อนย้ายและเขาสามารถหลบหนีได้ร่างของโมชาและร่างกายของมนุษย์ต่างก็มีแกนหลักเหมือนกันเพื่อให้ร่างกายโมชาปรากฏขึ้นจากภายในโลกภายในของเขานี่คือสิ่งที่ไม่มีใครหยุดได้ หกพัน ปีพัฒนาการของเขาช่างก้าวกระโดดแล้วเขามีสมบัติสามอย่างในขณะนี้พร้อมกับวิญญาณและชุดเกราะพิเศษของเขา ทุกอย่างอยู่ในกำมือของเขาทุกอย่างพร้อมแล้วถึงเวลาไปเยี่ยมครอบครัวของฉันแล้ว